นี่ตามกำลังศรัทธาบ้านมึงสี่สิบบาทเนี่ยนะ
ก็ก็ก็หลวงพี่บอกว่าตามกำลังศรัทธาก็นี่คือให้แล้ว
ก็ใช่ตามกำลังศรัทธาแต่มึงรู้ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่หลวงพี่อธิบายไปเนี่ยหลวงพี่สวดอะไรไปบ้างทั้งเจริญพรทั้งพุทธมนต์ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นไหนจะให้ศีลให้พรให้นู่นให้นี่แล้วก็มาศรัทธาบ้านโยมเนี่ยให้สี่สิบบาท
แล้วศรัทธาบ้านหลวงพี่เท่าไหร่
อ้าวก็บ้านอื่นเนี่ยเขาให้กันทีหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งสองพันหรือไม่ก็ห้าพันบางทีก็หมื่นหนึ่ง
เอาบ้านไหนให้บ้านไหนให้
ก็ให้มาทั้งนั้นแหละเนี่ยไล่มาเนี่ยจากหัวโค้งตรงนี้มาแหละเขาก็ให้มาห้าพัน
อ่ะแล้วถ้า
แล้วไล่มาเนี่ยเนี่ยพันห้าพันหกเนี่ยเขาก็ให้มาแล้วบ้านมึงเนี่ยราคาเป็นล้านเนี่ยกูมาทำทุกอย่างให้บ้านมึงเนี่ยมึงให้กูสี่สิบบาทเนี่ย
แล้วทำไม ไม่ถ้าหลวงพี่ถ้าถ้าหลวงพี่จะตี ถ้าจะตีราคาอย่างนี้ไม่ทำ rate card มาเลยอ่ะ
กูจะทำกูบอกแล้วไงตามกำลังศรัทธาแต่ศรัทธาของพวกมึงก็ต้องดูด้วยฮะพระระดับเจ้าคุณอย่างกูนี่นะมาถึงมาสวดให้เนี่ยก็ดีถือว่าบุญโขง
เออ
ผมไม่ได้จ้าง
กูหมดแล้ว
ไม่ได้ขอค่ะ
ไม่ได้จ้างเลย
ก็กูเดินเข้ามากูเห็นบ้านมึงไหม
ไม่ได้ขอมาให้สวด
กูเห็นบ้านมึงเนี่ยนะมันมีของไม่ดีของชั่วร้ายของไม่เป็นสิริมงคลกูก็เลยมาสวดให้อะไรให้แล้วเป็นไงอ่ะพอกูทำให้ปุ๊บเนี่ยศรัทธาของกูได้แค่นี้เหรอสี่สิบบาทแค่นี้เหรอ
แล้วที่เห็นแล้ว ไม่สวดหน้าเปล่าก็บุญแล้วเออเห็นเดินเห็นเดินอยู่ดีเดินเข้ามา
เออ
เอากูกูเดินเข้ามาเขาบอกว่าบ้านหลังนี้
มันไม่มีมันไม่มีพระที่ไหนหรอกที่เดินมามาตามอย่างเงี้ย
โอ้โหทำไมจะไม่มีเนี่ยกูเอาศีลพรมาให้บ้านมึงถึงที่เอาบุญเอาทุกอย่างให้มึงแล้วสุดท้ายเป็นไงศรัทธามึงสี่สิบบาทมึงเห็นเป็นไงนี่บ้านมึงราคาเป็นล้านฮะ
อ้าว
บ้านมึงเป็นล้านเนี่ยเวลามึง
ก็ศรัทธาศรัทธา
เวลามึงนิมนต์พระมาเนี่ยมาทำบุญทีเนี่ยมึงใส่ซองเท่าไหร่หรือว่ามึงใส่ซองพระทุกองค์ในสี่สิบ
เออ
ก็ถ้าผมจ้างมาผมก็ให้ตามที่เรทตรงนั้นแต่นี่ผมไม่ได้จ้างพี่ไงเข้าใจไหม
บาทหมด เอาก็ที่กูมากูเจริญพุทธมนต์ให้มึง
แล้วผมไม่รู้ด้วยว่าพี่พาวัดไหนนะ
โอ้โหทำไม
เออ
เออ
จะมีมีบ้านสุทธิกูก็มีอะไรก็มีแล้วเนี่ยพอกูมาทำให้เสร็จหมดเนี่ยมึง
พระพระจริงหรือเปล่า
ใบสุทธิเอนี่เขาปลอมเขาปลอมไม่ได้หมดพวกเอกสาร
ให้กูสี่สิบบาทเนี่ย
พระจริง
อะ
โอ้โห
หรือเปล่าสภาพ
ปลอมตรงไหนถ้าพระปลอมเนี่ยบิณฑบาตเป็นไหมสวดได้ไหมอะไรได้ไหมทุกอย่างกูทำให้มึงหมด
ไอ้พวกไอ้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 พวกนี้มันซ้อมกันได้
ฮะนี่กูเจริญเนี่ยมามาถึงปุ๊บนะกูเจริญพุทธมนต์อะไรให้มึงแต่มึงให้กูแค่นี้เนี่ยเหรอนี่เหรอศรัทธาของมึง
อืม ก็ศรัทธาก็
ศรัทธามึงแค่นี้เหรอ
แล้วจะเอาไหมแล้วสิบบาทสี่สิบาทจะเอาไหมแล้วมาแล้วมาโวยวายหน้าบ้านนี่เพื่ออะไร
ฮะ ก็กูอยากจะรู้ว่าศรัทธานี่ของมึงเนี่ยศรัทธาในศาสนาพุทธ
ไม่คือหลวงพี่หลวงพี่ต้องการอะไร
อ่ะศรัท ศรัทธาของผมอะคือแค่นี้แล้วจะเอาอะไร
ฮะ อ่ะ
โอ้
อีก
นี่เหรอว่าเราบอกคนพุทธคนจ้างหนูนี่โอ้โหมันไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันไม่ใช่พุทธแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยไม่อย่าง
มึงเนี่ยอย่างนี้มึงอย่ามาต้องถือพุทธเลย
อย่างหลวงพี่อะไม่ใช่พระอยู่ดี
ใช่
ทำไมพระได้ไงกูใส่สีเหลืองเนี่ยฮะกูใส่จีวรทุก
เดิน อ๋อใส่จีวรนี่คือพระแล้วเหรอ
เออแถมสวดมนต์ได้อะไรได้ทุกอย่าง
แต่
โอ้ย
กูเจริญพุทธมนต์ได้อะไรได้
การกระทำไม่ใช่พระ
เดี๋ยวนี้พระเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันหากินง่ายเกินไปไม่อยู่ดีเดินมาสวดมนต์หน้าบ้านก็ได้ตังค์แล้วเหรอ
ให้พรได้ ไม่หรอกเดี๋ยวนี้นะญาติโยมเขี้ยวอย่างพวกมึงเนี่ยเยอะแยะพระอย่างกูเนี่ยต้องหนุนออกออกมาบิณฑบาตโปรสัตว์พวกมึงนี่ไงฮะวันวันเคยเข้าวัดบ้างไหมไม่เคยทำอะไรฮะเข้าผับกินเหล้ากินเบียร์มึงเข้าวัดดิไปส่งพระนี่อะไรนี่อย่างกู
ไม่ได้ต้องการ จริงๆอะผมไม่ ก็ชีวิตผมเปล่า
เออ
เนี่ยไม่ก็นี่เพราะอย่างนี้ไงกูถึงได้มา
ไม่เอาจริงอ่ะมันคือเงินพวกหนูหลวงพี่ฟังนะมันคือเงินพวกหนูแล้วหลวงพี่บอกว่าตามกำลังศรัทธานี่ไงพวกหนูศรัทธาเท่านี้แล้วหลวงพี่จะมาเอาอะไร
สวด ก็ใช่ไงกูถึงได้สงสัยว่าบ้านมึงหนักขนาดนี้ศรัทธามึงสี่สิบบาทเหรอ
บ้านหนูจะหลัง
ฮะ
แล้วนี่มากันเนี่ย
เท่าไหร่ก็
ฮะสี่
เรื่องของ
แก๊ง
สิบบาทแค่
หนูหนู
อะไรไม่รู้เนี่ย
นี้เหรอศรัทธาของพวกมึงเนี่ย
ต้องการเท่านี้
ฮะ มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหมได้ ไปเถอะ
หลวงพี่เป็นบ้าเป็นพระจริงไหมนะ
ปัญญาอ่อนที่ผาย